ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว วันนี้จะวาดชินนามอนนะ น้องเขาชื่อ Cinnamoroll ใช่ไหม พี่ปูก็เคยเห็นนะ ขั้นตอนแรก เราก็จะร่างก่อนนะพี่ปูจะเขียนให้นะ ร่าง เลือกแปรง เราจะเลือกแปรงดินสอ 2ดินสอ 2นะคะ ดินสออะไรก็ได้นะ อันนี้เขาจะแบบเวอร์ชันฟรีให้เราดูโฆษณาก่อน <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ พี่ปูขอ ยกออกก่อน มันติดลิขสิทธิ์นะ ระหว่างรอ เพื่อนๆเข้ามา อ่ะ จะดูเสร็จละ ถ้าใครที่ใช้เวอร์ชันฟรีอ่ะ มันต้องให้เราดูโฆษณา แป๊บเดียว เสร็จละ แล้วเราก็จะใช้สีแดงหรือสีชมพูหรือสีส้มอะไรเงี้ยในการร่างนะคะ มา สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะวาดชินนามอนนะ เป็นตัวการ์ตูนแบบแนวหวานๆใสๆน่ารักน่ารัก เป็นการ์ตูนแบบสองส่วนเนาะกลมๆ เดี๋ยวพี่ปูจะลงเลยนะ เดี๋ยวค่อยจัดสัดส่วนทีหลัง ร่างไปก่อน ขั้นตอนแรก ก็คือ ร่างภาพ นี่นะคะ เรายังอยู่ขั้นตอนแรกนะ ร่างภาพ ร่างภาพ ขอย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่ามือบัง นี่ มือมันบังค่ะ จะได้เห็น process ปิดปึ๊บ น้อง Cinnamoroll สวัสดีค่ะ สตาร์ วันนี้จะวาดชินนามอนให้นะ ร่างค่ะ เคยเห็นอยู่นะ ใช่ไหม ใช่ตัวนี้ไหม เนี่ยที่เป็นแบบคล้ายๆกระต่าย กระต่ายหรืออะไรเนี่ยแหละ ก็จะแบบตัวเป็นการ์ตูนตัวเล็กตัวน้อย ก็วาดตามแบบเลยค่ะ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ใครจะวาดแบบวงกลม 2 อันบนล่างก่อนก็ได้นะ หมายถึงว่าล่างแบบ วงกลม วงกลม 2 อันต่อกัน แล้วก็ ค่อยๆล่างไปก็ได้นะ หรือจะทำแบบพี่ปูเลยก็ได้ วาดไปเลย หางน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง น้องเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นกระรอกเหรอ นี่คือหาง ใช่ไหม แล้วก็ ตาน้องจะแบบห่างๆหน่อย ตากลมๆ แบบนี้ แล้วก็ ปาก แบบนี้ไหม แล้วก็แก้ม มีแก้มสองข้าง อันนี้เดี๋ยวค่อยใช้ brush air brush นะ นี่ cinnamon สวัสดีค่ะ วันสีกา หนูชอบ cinnamon น่ารักนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราร่างภาพนะ ทีนี้เราจะให้น้อง cinnamon เนี่ยเขาถือลูกโป่งนะในแบบเนี่ย แล้วพี่ปูวาดซะใหญ่ก็ สามารถเลื่อนได้นะ เปลี่ยนขนาด ลดน้องลงมาหน่อย นี่นะคะ เราจะวาดลูกโป่งเพิ่ม ลูกโป่ง ให้น้องถือลูกโป่ง 3 อัน ซูมขึ้นมา คือแบบ อ่ะ อยากได้แบบ วงรีเป๊ะๆ ทรงลูกโป่งเป๊ะๆ ก็ ใช้วงกลมนะคะ อุ๊ย ใหญ่ไป ประมาณนี้ นี่ เปลี่ยนที่ แบบนี้ค่ะ ง่ายมาก นี่ค่ะ เสร็จละ แล้วก็ปิด แล้วก็ มันจะมี เป็นแบบนี้ใช่ไหม ลูกโป่ง นี่นะคะ แล้วก็ให้น้องชินนามอนถือ อันนี้ปึ๊บ นี่คือลูกโป่งที่ เราก็จะใส่เป็น ลูกโป่งแบบเนี้ย นี่คือร่างนะร่าง พรุ่งนี้หนูขอพี่ปูวาด Care Bear ได้ไหมคะ Care Bear ได้ค่ะ Care Bear มีคิวอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูคิวก่อนนะ มียูนิคอร์น มียูนิคอร์นนะคะ แล้วก็ค่อย Care Bear เนาะ เอาพวกนี้ยูนิคอร์นก่อน แล้วก็ Care Bear KB คือ Care Bear หรือเปล่า Care Bear มีหลายสีมากเลย เอาสีอะไร <laughs> มีใครอยากขอวาดรูป ทยอยขอมาได้นะคะ จะทยอยวาดให้นะ นี่ประมาณนี้นะ ทีนี้พอเราร่างภาพเสร็จแล้ว อันนี้สมมุติว่าเราโอเคแล้วนะ อันที่สอง ตัดเส้น ขั้นตอนที่สองคือตัดเส้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่ม layer กดบวกเพิ่ม layer นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนปากกาเป็นปากกาอะไรที่เราชอบปากกาแบบ marker อ่อน เอ้ย marker แบบแข็ง ก็ได้นะคะ ปากกา marker แบบแข็ง ปากกาวาดรูปก็ได้นะคะ เปลี่ยนสี เขาจะใช้สีน้ำตาล ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ที่เขาใช้นะ ปรับขนาด พี่ปูใช้ประมาณ 10 ต้องลอง test ดูก่อน นะคะ 10 กว่าก็ได้นะ รู้สึกจะเล็ก 10 นิดๆ ประมาณนี้ ก็ตัดเส้นเลยค่ะ ตัดเส้นไป วาดทับ สวัสดีค่ะ vivo Care Bear ที่มันเป็นหมีหลากสีค่ะ มันมีหลายสี จะเอาสีอะไรดีคะ สีชมพู โอเค เราก็ตัดเส้นเลยนะคะ สามารถ โอ๊ย อะไรกันเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย แอปหลุด แอปหลุด เดี๋ยวนะ <laughs> จะไป พี่ปูไปกดโดนอะไรมัน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน พี่ปูไปกดโดนอะไรสักอย่าง อ่ะ มาตัดเส้นนะ ก็คือว่าทับที่เรา ร่างไว้เมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเส้นชนทั้งหมดเลยนะ แล้วแต่สไตล์นะ บางคนก็ตัดแบบ ไม่ต้องชนก็ได้ แล้วแต่ แต่เวลาลงสีต้องทำให้มัน ปิด ทึบ นี่คือตัดเส้นนะคะ มันก็จะง่าย ตา อ๋อ ตาเขาสีฟ้าเนี่ยนะ หาง อันนี้เป็น เชือก โป่ง ใครจะใช้ไม้บรรทัดวงรีอีกทีก็ได้นะ ตอนตัดเส้น แต่ว่า พี่ปูลากเลย ปึ๊บ ปาก สีเดียวกัน ก็จะมีตากับแก้มคนละสี สวัสดีค่ะ ตัวการ์ตูนอะไรเหมือนกระต่ายหูยาว ชื่อชินนามอนค่ะ ดีเลย vivo บอกดีเลยนะ ทีนี้เราจะลงสี เราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราตัดเส้นเสร็จแล้ว เราจะลงสี เราก็ ขอเปลี่ยนสี เป็นสีแดงเหมือนกันนะ จะได้ไม่งง เราจะลงสีนะคะ เราก็เพิ่ม layer เพิ่ม layer นะ กดบวก แต่ว่าให้เราเลื่อน layer มาอยู่ใต้ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นจะอยู่บนสุด รับทราบน้องเขาชื่อชินนามอน ค่ะ มี vivo คนเดียวแล้วทำไมถึงมีคนมาพิมพ์ คืออะไรเอ่ย ไม่เข้าใจค่ะ อ่ะ เราจะลงสีนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะปิดเส้นล่างได้นะ เราก็ปิดตาไป ที่เราล่างอ่ะ มันก็จะหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีนะลงลูกตาสีฟ้านะ ประมาณนี้ เราจะลงสี ตัวน้องอ่ะจะสีขาวๆใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะลงสีขาว ได้ไหม เราก็ปิดเป็นพื้นหลังแบบนี้นะ แล้วเราก็เลือกสีขาว ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เทสี กดถังสี แล้วก็เท เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันรั่ว มันรั่ว เราก็ปิดก่อน แล้วเราค่อยเทนะคะ แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ทุกอันเลย ก็มีเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม layer ไปบนที่เราเทสีนะ ใช้ layer บนนี้ เพื่อทำสีตา เราจะวาดตาเขาจะสีฟ้า สีฟ้านะ เราก็เลื่อนสีมาเลือกสี ดูอยากได้ฟ้าไหน สมมติเอาฟ้านี้ ก็มาที่แปรง แล้วเราก็วาดตาค่ะ ตาน้องจะสีฟ้า เท่านี้เอง แล้วก็วาดแก้ม แก้มน้องสีชมพู ใช้บัตร Airbrush ก็ได้นะ Airbrush สี่เหลี่ยมคางหมู นี่ ก็จะดูฟุ้งๆนิดนึง แบบนี้นะคะ แก้ม นี่ก็จะได้ชินนามอน และเราก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer เราจะลงสีฟ้าตรงลูกโป่ง เราก็เลือกสีฟ้า เราก็เลื่อนสีฟ้า เราก็เท ปึ้ง อย่างเงี้ย เราชอบไหม เราจะเอาสีเหลือง ก็เท เราจะเอาสีชมพู ก็เท แค่นี้เลยครับ ไหม เสร็จแล้วเราก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer เราจะวาดเงาลูกโป่งด้วยสีขาว นี่นะคะ เราเปลี่ยน brush เป็นปากกา marker แบบแข็งเหมือนเดิม แล้วก็ขีด จุด จุดไม่จุดก็ได้นะแต่ เสร็จแล้วค่ะ เร็วไหม ชินนามอน อ่ะ ปิดให้มันเป็นพื้นขาว ก็ได้ประมาณนี้ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกโป่งอันนี้ขอเป็นสีเขียวนะ ข้าวหอม พอใจได้คืออะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูเปลี่ยนหน้าปกมาเป็นยังไงบ้าง มันก็เล็กเหมือนเดิมอะค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ เพราะว่าหน้าปกมันเล็ก จะจำชื่อได้นะ วันเสาร์พี่ปูไลฟ์ไหมคะ ถ้าไม่ติดอะไรจะไลฟ์ค่ะ อยู่ไหนคนที่พิมพ์ คืออะไรเอ่ย <laughs> โอเค น่ารักนะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้พอเราขั้นตอน เราไปปิด พี่ปูไปปิดลายเส้นนะ มันก็เลยหายไป เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ เขียนให้ใหม่นะ ขั้นตอนแรกก็คือ เดี๋ยวนะ นี่ต้องอยู่เอาเป็นอยู่บนสุดเลย อ่ะ ขั้นตอนแรกก็คือร่างภาพ ขั้นตอนที่2ก็คือตัดเส้น ขั้นตอนที่3ก็คือลงสีเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่4ก็คือตกแต่ง บวกรายละเอียดต่างๆ ถ้าต้องการ เท่านี้ ง่ายไหมคะ สวยมาก สวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ขยับได้ใช่ไหม แบบ ให้น้องอ่ะเขาย่อขยายได้ ขยับได้ เราก็สร้างโฟลเดอร์นะ กดไปที่บวก กดไปที่ เอาใหม่ กดไปที่โฟลเดอร์ รูปบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์ แล้วเราก็เอาทุกอย่างใส่ลงไป กดข้างขวาแล้วก็ดึงเข้าโฟลเดอร์นะ เนี่ยทุกคน เท่านี้มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน แล้วเราก็ไปกดบนล่างซ้ายขวา เนี่ยเห็นไหม เนี่ย งั้นต้องเอาตามาด้วย ลืมเอาตามา เดี๋ยวก่อน ต้องเอาตามาด้วย ตาอยู่ layer ไหน หาตาไม่เจอ แบบนี้นะทุกคน ตาน่าจะอยู่ layer บน เดี๋ยวนะ พี่ปูเอาตาไปอยู่ layer ไหนเนี่ย งงแล้วเนี่ย อ๋อ ไปปิดตา โอเค งง layer ตัวเองนะ ปึ๊บ ลูกโป่งที่ไม่พอไม่เป็นไร อ๋อ ลูกโป่งลงไปแล้วอะค่ะ อันนี้ลงตามแบบเลย เดี๋ยวนะ ขอหา แป๊บหนึ่งนะทุกคน หา layer ตาไม่เจอค่ะ หา layer ตาไม่เจอ แก้ก่อน มีเวลา ง่ายมากเลยอะ ชินนามอนเนี่ย เดี๋ยวนะ ตาหายไปไหนอะ อันนี้เป็น layer เส้นล่าง <laughs> เนี่ยทุกคนมันคือการหา layer ไม่เจอ อยู่ไหนนะ อันนี้ อยู่นี่ เดี๋ยวนะคะ งงค่ะ งงนิดนึง งงตัวเองนิดนึงนะ แสดงว่าอาจจะอยู่ด้านใต้เหรอ เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ พี่ปูอะไปใส่ตาตรงช่องตัดเส้นแน่นอนเลย เอ๊ะ ไม่นะ ใส่ อ๋อ อยู่ตรงข้างบนแน่เลย อันนี้ปิดเส้นล่าง เอ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้ โอเค ต้องเอาอันนี้ไว้ข้างบน เจอละ อันนี้ไว้บนนี้ ปึ๊บ ได้ละ เรียบร้อยนะ ทุกคน เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะลบคำว่าลงสีก่อน เนี่ยแหละ ใช้ไปเรื่อยๆ จะคล่องเครื่องมือนะคะ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างมา เราก็เอาทุกอย่างใส่ไปในโฟลเดอร์ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะขยับได้แบบนี้ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่จะทำ เพราะตอนแรกตาหาย หาเจอแล้ว นี่ก็คือขยับได้ขยายได้ ประมาณนี้นะสำหรับ Cinnamon โอเค นี่นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียว ขอบคุณนะคะ วันนี้น้องเป็นภาพวาดง่ายๆ ลายเส้นธรรมดา ก็เลยเร็วมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะวาดยูนิคอร์น แล้วก็อีกวันเป็น Care Bear นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูตอนนี้นะ แล้วก็ดูย้อนหลังนะ ใครที่อยากได้ภาพอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ